ในใจอาแซวูกี้นั้นคิดจะลาทัพ ถอยกลับกรุงอังวะมากกว่าจะคิดแข็งใจรบเอาเมืองพิษณุโลก ในที่สุดก็ตัดสินใจถอยทัพกลับกรุงอังวะ โดยออกทางด่านพระเจดีย์3องค์ ทำเสมือนหนึ่งว่าจะไปชิงเอาเมืองกำแพงเพชร ทำให้แม่ทัพฝ่ายไทยต้องแบ่งทหารออกเป็นหลายกอง คอยติดตามตีกองทัพพม่า ทางด้านสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อเห็นศึกเมืองพิษณุโลกสงบลง จึงเสด็จกลับกรุงธนบุรี พระยาจักรีเมื่อทรงเสด็จแล้วจึงจัดกองทัพออกสกัดติดตามจับพม่า ตีรุกหลัง กองทัพพม่าแตกซ่านเซนไปเป็นหลายทัพ จับได้รีพลช้างม้าเป็นจำนวนมาก เจ้าพระยาจักรีเองก็ยกทัพหนุนตีติดตามไปด้วย จนถึงเมืองกำแพงเพชร แล้วจัดการพิทักษ์รักษาเมืองด้วยกวดขัน โดยตัวท่านจะขี่ม้าออกไปตรวจตรากองทัพต่างๆด้วยพระองค์เอง เพราะการเอาใจใส่ต่อราชการนี้เอง ทำให้กองทัพพม่าไม่อาจหาญชิงเอาเมืองเหนือได้ ต้องส่งออกไปทางด่านชั้นนอก พ้นเขตแดนสยาม กองทัพไทยก็ไม่ละเว้นเหมือนกัน ไล่จับทหารพม่าล้าหลังได้เป็นจำนวนมาก แล้วนำมาเป็นกำลังราชการไว้ใช้ในแผ่นดิน ทัพอาแซวุนกี้ล่าทัพไปจนพ้นเขตแดนสยามในคราวนี้ ตามกำหนดมีว่าเดือน 7 ปีมะแม พุทธศักราช 2318